เฮ้ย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 ไม่เปิด เอากินข้าวไหม อ้ำ อาปาก
ร้อยอยู่ตามสายเป้เนี่ย น้องกินน้ำถัง
เห็นนะตามขวดชมพูแชมพูพี่คุณทุกอันเลย
อ้ำ
เออ
มีหนังยางมันก็พี่คุณใส่มาทำไมวะ
มีด้วย เผื่อแค่ใครชอบ
เผื่อจะใช้
ตะโกนหาทีนี้เฮ้ยต้องมีหนังยางรัดผมไว้ มีพวกไหนเอาไหม
อ้ำ หมดยังอลัน ไหนอาปากหมดยัง อาปากสิ หมดแล้วนี่นา เฮ้ย เออ ป๊าป๊าทำอะไร ถ่ายรูป ไม่จับไม่จับไว้อย่าจับ ไม่เอากินข้าวดีๆกินข้าวดีๆไม่เอาไม่เอาไม่เอา กินข้าวให้หมดก่อน หนูจะทำอะไร กินน้ำไหม มีขวดน้ำเอาน้ำแก้วน้ำให้หน่อย นี่ไงแก้วสีใส่หลอดเนี่ย หมดยัง